สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูกันเลยครับว่ามีผลการแข่งขันอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ช้าง เอฟ เอ คัพรอบแรก สายมิตรกบินยูไนเต็ดเสมอลำปาง เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ลำปาง เอฟ ซี ชนะจุดโทษ ห้า ประตูต่อสี่ บี เอฟ บี พัทยาซิตี้พ่ายราชประชา ศูนย์ ประตูต่อสาม พี เอส ยู สุราษฎร์ธานีซิตี้แพ้พลังการ เอฟ ซี ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง สุรินทร์โขงชีมูล เอฟ ซี ชนะสมุทรปราการซิตี้ สอง ประตูต่อศูนย์ จันทบุรี เอฟ ซี ถล่มยูดีเวสุวรรณ เอฟ ซี สี่ ประตูต่อศูนย์ โตโกคัสตอมยูไนเต็ดแพ้บ้านบึงซิตี้ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เสมอร้อยเอ็ด พี บี ยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ร้อยเอ็ด พี บี ยูไนเต็ดชนะจุดโทษ เจ็ด ประตูต่อหก อุดรยูไนเต็ดชนะ ที พี เอฟ อุตรดิตถ์ สาม ประตูต่อศูนย์ นครศรียูไนเต็ดชนะชัยนาทฮอร์นบีน สอง ประตูต่อศูนย์ เมืองเลยยูไนเต็ดเสมอโปลิศเทโร เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เมืองเลยยูไนเต็ดชนะจุดโทษ หก ประตูต่อสี่ มหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี ชนะทัพหลวงยูไนเต็ด สาม ประตูต่อหนึ่ง สุพรรณบุรี เอฟ ซี ชนะสโมสรฟุตบอลกองเรือรบ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เอ็มเพอเรอร์คัพญี่ปุ่นซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาแพ้กัมบะโอซาก้า หนึ่ง ประตูต่อสอง ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้เวเนซุเอลาเสมออุรุกวัย ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ปารากวัยชนะบราซิล หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ กระชับมิตรทีมชาติสหรัฐอเมริกาเสมอนิวซีแลนด์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เม็กซิโกเสมอแคนาดา ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ก็จบไปแล้วสำหรับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลในวันพุธที่ผ่านมาขอบคุณที่ติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารฟุตบอลจากเราครับ ขอบคุณครับ